ສຸກສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກຳລັງກິນສົ້ມພີ່ນ້ອງເດີ ກິນສົ້ມນຳກັນເດີ ກິນສົ້ມໝາກຂາມ ໝາກຂາມ ກິນສົ້ມໝາກຂາມ ຫຼັງຈາກກິນສົ້ມແລ້ວກໍຊິເຮັດວຽກຕໍ່ພີ່ນ້ອງ. ແຊບບໍ່? ແຊບຢູ່ບໍ່? ກິນສົ້ມແຊບຢູ່ບໍ່?
ແຊບ.
ແຊບແຮງບໍ່? ແຊບແຮງຂະໜາດນັ້ນພີ່ນ້ອງ.
ຊົງລົງຊົງເລ່ນຂຶ້ນຊ່ວງ.
ແຊບແຮງ ກິນໃຫ້ເບິ່ງແດ່.
ຢາກເບິ່ງ ເບິ່ງເດີ.
ສົມຍັງນີ້
ແຊບ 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 ໄປກິນໃຫ້ເບິ່ງແດ່.
ມັນ
ມັນມາແຊບເລີຍ ກິນສົ້ມຫັ້ນ.
ຄຸຍກັນ
ແຊບ ແຊບ ເພິ່ນວ່າແຊບເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຈ່ວເນາະ ແຈ່ວ ແຈ່ວ.
ແຈ່ວຂອງນະເກາະທີ່ເຟືອງປົກ. ທຳມັນກຸຍກຸຍກຸຍ ໃຊ່ປະ?
ເອົາກິນສົມເລີຍ ເພື່ອກິນສົມໃຫ້ຄຸຍຄຳໃຫຍ່ໆ ວະ.
ອຮ່ອຍ
ແຊບຫຼາຍ ແຊບຫຼາຍວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງ.
ຍັງຫອມ.
ຕາຍຄຸຍຫຼືບໍ່ຕາຍ?
ນີ້
ຫຼາຍຫຼາຍຢ່າງ
ສົມຫອມ
ກະແດະກະແດະ.
ໂອ້
ກອງເຈ້ ໂອ້ໂຫ ບອກວ່າ ລຸບຢູ່ກົກໄມ້ພຸ້ນ.
<laughs>
ເທີເລີຍຊິໄປບາຍດຳເນາະນີ້ເນາະ ເນາະ ມາໃສ່.
งั้ນດຽວเราไปไม่เห็นนะ หลบนี่
ສົມເຫັດ
ສົມເຫັດ.
ໄປເລີຍ
ກິນສົ້ມ ກິນສົ້ມຢູ່ເດີ ແຊບເດ້ພີ່ນ້ອງ ແຊບຫຼາຍ ແຊບຫຼາຍ.
ມັນໄດ້ນັກເລີຍ.
ຈ້າໃຄ
ແຊບຫຼາຍ ແຊບຫຼາຍ.
ໂອ້ ດາກະແນ່ເນາະ ຫຼອດໜຶ່ງຈ້າ ອັນຕາມເສື້ອ.
ຈະບ້ານຍາວແນມ ຍຳເຕີນເລີຍຍາວເຮຍ.
ເອີ ຕຳຕຳເລີຍເລີຍ.
เห็นคือ
ส้มบักขาม
เดี๋ยวมอง ใหญ่ๆในสุดละเตี้ยเดี๋ยว
อืม
อาหารซอง
Ai bằng tên đó tên là thế nào nó được rồi.
มะขามป้อม
ไม่เป็นยังไง
มึงอยากไล่มาต่างกอง
เดี๋ยวพักเราเหรอ
อะไรอันแม่ตายอะไรบ้า
Nó tê lê đấy cáiผักที่ตุ่มไปเนี่ยเขาตัดไปข้ามnóตัดซ้
อืม
เลย
อะไรผ่าตั้งตุ่มลูกแกไปถึง
ำอืม
ส่งจะลงนะ
ไป
สองส่ง
ทำงาน อืมมันอะไรที่เรา
สมห
เดี๋ยวอันไปข้ามตัวมันเป็นตัวไม่ได้เห็นหอกอะ
แน่จะทำ
ที่สมจริงอย่างเบา
จับได้พี่น้องจับแซ่บ
ยักเวล เลยฉันบอกเวลมู่หย่ำโลใช่ไหม
สุดแซ่บเลย
บายจะนอกโลเห็นเป็นอันตูน เนี่ย ไหนได้ใส่
เป็น
เป็นฝึกหาว่า
ถ่ายลงทองยูทูบคอยด้วย เด้อ มาแค่ห้องนะปัดอะไร
อืม
มันแบบธรรมชาติ
ไป
ธรรมศาสตร์กินส้มธรรมศาสตร์พี่น้อง
ไม่ใช่ไปรับๆหนาวนะ แต่ไม่ในป่าเสียหานผลงานของคนไปเลย
คือมันไม่เลยเขาหนาเป็นยาวด้วยคนไม่ได้หรอ คนที่เออคัดจ้านะฉันขอไปเออคัดจ้า คนเขาโน่นมันคนแบบ
Ơi mau cái tay là hứng.
เอ้ยกอง
Mô hiểu nó tay hiểu.
เตยยังอยากเตยแทนน้องที่เกี่ยวลาว
Ừ.
หันละฮักเตยใบบ่าได้แล้วหันละยาวในเท้าโซคนที่ตาไวได้ไปเปลี่ยนก็ได้อย่าง
อยากแอมเจียสูเนี่ยมันเงาในคันเน็ตตังเห็นเจียสู
จักจะเอาจากเรื่องสีมือ
ยิ่งชูไปมัน
รุ่นน้าเตยแห่ง
เงินเดือน5 ล้านนะไม่เห็นไหมไม่เห็น
บ่ฮอด5 ล้าน 4 ล้านคันเฮาเอ็ดดีละ4 ล้านไป ป้าเอาแรงใจ แล้ว คันนั้นมันดีมันลั่น ก็แรงใจมันหลังกำแสนตื้ม
ถ้าบ่ได้ถือใจแล้วให้7 ล้าน
มันเจอผู้สาวไปเขาให้ล้าน ออกหมดก่อนกินเหล้ากินเบียร์น้ำอินนี่แหละ นั่งแหละ
จะให้เดี๋ยวให้ปันละจานเลย มันจะให้ไปได้กันหมายไปนอนจานจาน
ทุกคนชี้อ่ะ
เป็นคนที่ใจก็เป็น
เออ มันบัดหมักโซโซ นั่นเหมือนหันเราคนน้อยเดียวนะเขายังไม่
คนแบบแนวนั้นแต่แบบ ไม่ทำมาอ่ะ
ที่หัวหน้าเรา
หลานแต่ว่าได้มา
กินสมเด้อ
ใส่หัวเดียว
หมูได้มามันเห่า
<laughs>
โม่
มีคนบ่ มันเห่าไปทันที
เห่ามันแนมมันแนมบ่
เห่าดีไปมาเลย
อันนั้นเห็นเลยตอนออกมีใครเข้า สามไอ้น้องเพิ่นเอาไม่ยืน
ฮะ
เพิ่นเอาไม่ยืนสามไอ้น้อง
นะ
ผู้ชายละสองคน เอาเมียหมดแล้ว
อืม นี่ก็
สาวล่า
อันนี้ก็ซ้ำมือดอกเลย
อืม วันหนึ่งก็ไม่ผู้ชายก็ ก็เหมือนอันกับลักลักล่าแหละหยิบหยิบ
แต่กระทางีบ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 ไปเนาะภาษาจะไม่งีบงีบไปเนาะ
หยิบหยิบว่าเบิ่งเด้อสิเอ็ดให้เบิ่งเด้อหยิบหยิบให้เบิ่งเด้อ
งีบงีบ
บอก มาอันได้เงิดจะมันต้องก่อนหยิบ
ประมาณอันก่อน
เบิ่งสิหยิบให้เบิ่ง เด้อ
พอแล้วอยู่ได้แล้ว
ถ้าเราได้อาผ่านทิศไปแล้วโอเคนะ
หือ
แบบนึงโหลกันนี่ฮะ
nóน่าอยากได้หนีบหนีบอ่ะ
บ่ หยิบมาแล้วเนี่ย <laughs> อ่อนงองอ Đã đến nè, tao đến vẹn đó tao lợm bệnh mặt tha khi mà tao ngay tính tỉnh chủ là tao đến vẹn chứ.
อะไรลอนฟ้าเนาะ ฟ้าลอนหมด
À là hai sự vẹn là tạch ông tấm tự ảo nọ. Ừ.
แบ่งอันซองแยง
Ừ, hắn nó có việc đấy, nó có cái chữ yên là yên thôi là sập thôi là có đây là kia vẹn nó là đi. Nó là đại hình là tu vân tu lăng tu lâu là.
กิน ไอ้ซุกตำเอากันวีตีละอะไรมีสิตีหันง่ายได้ฮะ
Trong này hội nó hát ngài cho cả hả? Hắn này hát ngài bằng con đơn chắc hơi cổ là hắn này ăn bên điêu, ăn này tụi ấy tháo ăn lăng nữa.
แซ่บแซ่บพี่น้อง
มันเติมไม่เกิมเลย มันกินหนาเลยกินเกิมมันกินหนาเลย
Ừ. Chắc là xuân lá là tụi mới cơm thôi là khăn nè. Có lâu mình lâu tụi mới cơm thôi là bằng thường là sợเอาตบแจวนะหันที่mới cơm chín đểหันจีนเลยแต่กันเนาะเราจะมันแกล้งเด้
อืม อืม
mình lượcเลยเวลา เย็ดดอกอิ่ม
อิ่มนั่นสิกินเด้อ
อิ่ม คนให้แล้วเด้อสองคนเจ้าเห็นเด้อ
แล้วเนาะ
อันมื้อเช้านี่คือกันแล้วมันแห้งโพดอะคันทัน
แห้งมันแห้งมันกับตีออกง่ายแต่ว่า
อืมแต่ว่าตัวมันแห้งโพดแล้วมันหักกลางนี่นะ
เนี่ย
มันหักอันนี้มันแห้งโพด บ่คืออันมันยังซุ่มๆแดดผัดไข่ มันบ่ออกหลาย
แต่ไม่ด้วยสวัสดีนี่ เคยมีคนเดียวอันเหอะตรงนี้
เหี่ยวลง
อืม แบบ ฮาเลย
ไม่ออนประสอดฮะโอ้บทวันนี้เขาต้องแอร์ แล้วโผล่
แม่ออนแล้วส่งเขาคิวโค้ดไปให้เจ้าบ่
เท่าเลย ไม่อ่อนนะ
เออ
อืม
บ่
อืม
เออจะโอนเงินให้ดิส่งมาให้ข่อยแม่20,000 กีบ
อันเอาอันนั้นนะ
อ่า
เนี่ย จักเขาบ่ทันได้เข้าอ่านเข้าเบิ่งทำไม จะไปเอาน้ำเพิ่ม ลูกสาวฮะ
ผัวเรา ว่าส่งคิวโค้ดมาให้เด้อให้ปุ๋ยเด้อ
ลงมาจังเฮอก็ได้
มันลืมมันทำลืมเลยเนาะ แต่คนขี้ลืม
ใครติดเนี่ยเลยเนาะเฮือนประตู อ๋อ
จ่ายเลยเด้อ
จังหวะติดอะไรเนาะ
มันมีในบัญชีเนาะมันมีในหันก็
แฟบปะ
บ่ได้
ต้องเป็นแฟบ เอาเลยจ้ะ
ไข่ก็มีเด้
ใช่ก็มี
นะคือบอกมาจื้อแล้วเดียว
เจ้าไปเอา
บ่แม่นแล้วมีได้ซื้อจะปุ้ยอยู่หั่นนะ
อ้าว
ก็ถามว่าอ้าว ปุ้ยไปไสบ่ปุ้ยอยู่อันนั้นมาเออ แล้วลืมบ่แล้วมีเลยซื้อติดหนี้นี่ไหนวะ
เยอะเอาเจ้าเลย
<laughs> เสีย
มีแต่คอยสั่งอันเอาไข่หันคอยกับฝากเงินน้ำเจ้าแล้ว
ฝากตอนไหนบ่ได้ฝากนะ
ฝากบ่แสนกีบหันเด้เอาไข่อันตอน
อืม
จะบดอยู่หันเด้
บ่แม่น
แม่น
บ่แม่นบ่แม่น
คือแม่ แม่นก็
เอาไข่กับ
แล้ว จะเอาละมั้ง จอกได้
บ่ฮู้แล้ว
เอามาเงินให้เขากินได้พูด
จอกอยู่ไสล่ะ
อ้าว
เป็นอะไรเลยโรงเรียนบ้าง
แซ่บหลายพี่น้องแซ่บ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 กินสมมันนี่แซ่บหลาย
น้ำบองเนาะ โอ้ยซี่บ่
ตอนนั้นไอ้ที่ คือว่าอะไรล่ะตก
ถือว่ากินสมนี่อิ่มนะพี่น้องเอ้ยอิ่มหน่อยอิ่มแท้อิ่มมาเนาะ อิ่มอีหลีอีหลออิ่มแท้อิ่มมา <laughs> อิ่มพี่โลพี่โล
ก๋วยเตี๋ยวมันเปรี้ยงเอาเลย
ອີ່ມປີຫຼອດປີໂລ ອີ່ມໂພດອີ່ມໂພ ອີ່ມອີ່ຫຼີອີ່ຫຼໍ.
ພວກເຈົ້າກິນເປັບຊີ ຂ້ອຍກິນ.
ອີ່ມອີ່ຫຼີອີ່ຫຼໍ.
ແຊບ ແຊບຈົນຢາກເຮັດເຈ້ຍ.
ທີ່ເຫັນນີ້ກໍຄືສາວຕາຍເນາະ. ຍິ້ມງາມຂະໜາດ.
ສາວຕາຍ ສາວແຕ່ງ ສາວ
ສາວຫຍັງ?
ສາວນາ.
ສາວນາ. ຊື່ນາ.
ນາງ.
ຊື່ນາງ. ຄືວ່າຈະເປັນຊື່ນາໜ້ອຍ.
ແລ້ວຢູ່ປາແກ້ວດ້ວຍນະ ແລ້ວກໍມັນຢູ່ແກ້ວບໍ່ແອ
ນາງ.
ປານອກແກ້ວຢູ່ນະ.
ສາວນາງກໍໄດ້ ສາວນາກໍໄດ້.
ສາວນາກໍໄດ້.
ປາແກ້ວຢູ່ນີ້ແຫຼະ ກິນໜຶ່ງ.
ພອນຊີ ໄດ້ເປັນພອນຊີ ປາແກ້ວໄດ້ສາວພອນ ໄອເຕີນແລ້ວເນາະ.
ມັນເປັນສາວພອນ.
ສາວພອນ ເລີຍແກ້ວໄດ້
ສາວພອນສອງວ່ະ. ເພິ່ນໄດ້ເປັນບ່າວແມັກໄປແລ້ວ.
ໄປ ໄປເຂົ້າ
<laughs> ເອົາແມັກສອງ ເຂົາມີໄດ້ ສາວພອນ ບ່າວແມັກສອງມີໄດ້ ເຫັນບໍ່? ເພິ່ນຖ່າຍຄລິບນຳກັນ ເຫັນບໍ່?
ມີກໍຢາກຫົວ
ເປັນສາວພອນສາມດີໄໝ?
ໄປສະໝອງໄປເຂົ້າຮອດບໍ່ເຈົ້າ ເອົາແມັກ.
ນີ້ເດ້ <laughs> ທຳຕາອາຍກ້ອງນະ ທີ່ແທ້ມັກຖ່າຍຮູບທີ່ສຸດເລີຍ ສາວຕາຍ. <laughs> ອັນນີ້ຢູທູບເບີມືໃໝ່ໄດ້ເດີ ຢູທູບເບີມືໃໝ່ເດີ ຕໍ່ໄປຊິເປັນຢູທູບເບີເດ້ ສາວຕາຍ ເພິ່ນຊິຖ່າຍຣີວິວບ້ານເພິ່ນເນາະ. ອັນນີ້ສາວຕາຍເລີຍເດີ ສົນໃຈຕິດຕໍ່ໄດ້. <laughs> ຢ່າ
ວ່າໂຄສະນາຂາຍນ້ອງສາວ.
ຕິດຕໍ່ໄດ້ ຕິດຕໍ່ຫຍັງ 20 ປີເດີ 20 ປີຕິດຕໍ່ມາໄດ້ ຄັນບໍ່ຮອດ 20 ປີບໍ່ທັນຕິດຕໍ່ຕົວນີ້.
ກໍ 50 ປາຍປີ.
<laughs> ຕອນນີ້ກໍໄດ້ 13 ປີ ແມ່ນບໍ່? ບໍ່ຖືກຊ້ຳ.
13.
ບໍ່ຕ້ອງຖືກເສີຍ.
ໄປຄົນ.
ເອົາ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມມາເດີ ຊ່ອງສາວປຸ້ມປຸ້ຍ channel ເຜົ່າຕຣູມ.
ມັນເປັນຫຍັງເດີ ເຮົາໄປເຖົ້າເດີ ບໍ່ຍັງມີ
<laughs> ບໍ່ມີຈອກຫວາ? ມີຈອກໃຫ້ກິນຫວາ? ຖ່າຍໄດ້ຫວາ? ປິດໄລພີ່ນ້ອງ ປິດໄລ ໄລຄົດ.